สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับนัดมีรถนะครับที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะครับมารีวิวนะครับให้ชมกันแบบใกล้ๆนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้น่าจับจองนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของคูโบต้าก็ว่าได้นะครับ ที่เห็นนะครับมียางหลังหนึ่งคู่นะครับนัดก็เปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับ ยางเต็มๆเลยทั้ง 4 เส้นเลยนะครับคันนี้นะครับเอาราคาก่อนนะครับ ก็รวมเก็บงานรวมปรับสภาพ รวมทำสีให้นะครับ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ตัวนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง มีโครงกันปาล์มให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ แผ่นหลังคาก็จะประมาณนี้ครับเขาทำซับเป็น 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะตีลงให้นะครับ ก็มีแตกตรงนี้หน่อยๆครับ มุมหน่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรยังสวยงาม ห้องโดยสารนะครับ เกียร์นะครับต่างๆ แน่นนะครับ ตัวนี้เกียร์ไม่หลุดนะ ส่วนฝาครอบเรือนไมล์ตรงนี้แตกนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ตัวนี้นะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ ตัวนี้มีการตัดท่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ หลายท่านอาจจะถามเรื่องชั่วโมงนะครับ มันต้องล้างไมล์ก่อนครับ มันถึงจะเห็นนะครับ แต่พวกไมล์ความร้อนน้ำมันอะไรต่างๆ ขึ้นปกตินะครับ เบาะก็ไม่ขาดนะครับ มีรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ก็รุ่นนี้จะมี draft control นะครับ มี draft control ให้ด้วยนะครับ8เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีเวทถ่วงหน้า เวทถ่วงหลังให้ครบนะครับ ยางก็เอาละครับ 90-95%นะครับ ใบผานจะเป็นผาน 6 ใบนะครับ ใบ 26 นิ้วนะครับ ใบเต็มๆเลยนะครับ ใบผานใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ยาวๆเลยครับ นานๆเลยนะครับ ท้ายนะครับ สวย ตัวนี้เอาลงได้นะครับ เอาลงได้ ถอดลงได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเดิมทำหูลากมาใหม่นะครับทำหูลากมาใหม่ละ ถือว่ารถเลี่ยมดีอยู่นะครับ ถ้าทำสีก็กริบเลยนะครับ คันนี้ถ้าทำสีก็กริบเลย เครื่องยนต์ก็แน่นดีนะครับ เครื่องยนต์ก็แน่นดีนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ 499,000 บาทนะครับ เราส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ รวมเช็ครวมปรับสภาพ คลัตช์ก็นิ่มดีนะครับ 4,647 ชั่วโมงครับไมล์ชั่วโมงขึ้นอยู่นะครับ 4,647 ชั่วโมงครับนี่พวงมาลัย power นะครับ ก็ตรงที่ครอบคอนโซลตรงนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาใส่ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้แล้วกันอันนี้คือรถวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดมุมกว้าง เกียร์นะครับ ยังเป็นเกียร์แบบเดิมอยู่ ยังเป็น shuttle คือเกียร์ไม่ได้แปลงนะครับ เกียร์ก็เป็นแบบเดิม ใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ M7040SU นะครับ เป็น 70 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม